ทิบหายแล้วพวก BTR มาทางผม
ทิศ W 15 บุคคลไม่ทราบฝ่ายเดินเข้าอาคาร
เข้าไปแล้วทุกคนเสียวแวบเลย
จ่าระวัง
ไปจ้า
กลับนะครับ
15 คนทางทิศ W กำลังเข้าตึกไปนั่นใช่คนของคุณไม่เปลี่ยน
BTR อยู่หน้าซีนีมาทุกคน มันไม่ได้วนหาคนหรอกมันวนหากูเนี่ยช่วยด้วยช่วยจ่าหอยด้วยทุกคน ไอ้ตัดเอ้ยอยู่ข้างหน้ากูเลยมันอยู่ข้างหน้ากูเลย
ระเบิดเรียบร้อย
ระเบิด BTR ระเบิด
โอ้ยมันจะเหยียบผมอยู่แล้ว
โชคดีจ่าหอยรอดทุกคน
ผมบอกครับ เมื่อกี้อ่ะผมไม่มีเจลลิงอ่ะแล้วผมยืนอยู่เนี่ยโหเยี่ยวเหนียวเลยเมื่อกี้ แต่ผมไม่ได้กลัวหรอกนะผมบอกไว้ก่อน
คุณกลัวอยู่